หัวใจที่แข็งแกร่งจะนำพาเราไปถึงเส้นชัยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฝนทิพย์ไอริสโครเชต์โครเชต์ง่ายๆ สไตล์ฝนทิพย์นะคะ แต่ว่า วันนี้จะพาพี่น้องทำเสื้อเด็กนะคะ เด็ก8ขวบ นี่ค่ะ เสื้อใส่เล่นๆนะคะ น่ารักดี คลิปที่ผ่านมาพาถัก แผ่นนี้ไปแล้วนะคะ ดอกนี้จะเรียกเป็นแผ่นหรือเป็นดอกก็ได้นะ แล้วก็ คลิปนี้จะพาต่อนะคะ ต่อดอก ต่อแล้วก็จะให้ เป็นลำตัวต่อเป็นลำตัวเนี่ยค่ะ นะคะ ต่อช่วงนี้ก่อน ช่วงรอบอกก่อน นะ พี่น้องก็ลองต่อลองทำดูแล้วก็ต่อให้ได้ความยาวนะคะ อันนี้จะทำแบบกระดุมหน้า ให้ได้ความยาวเท่ากับรอบตัวรอบอกของเด็ก แล้วก็เผื่อหลวม2นิ้วนะคะ ประมาณ2นิ้วหรือถ้าชอบหลวมมากก็ ให้มากกว่านั้นก็ได้3นิ้วก็ได้นะ แล้วแต่ชอบเลย เราก็นำไปวัดกับรอบตัวเด็กก็ได้ ทำแบบง่ายๆเลยนะคะทุกคน นะทีนี้วิธีการต่อนะคะ เราถักแผ่นที่2ขึ้นมานะ ให้ได้แถวสุดท้ายเนี่ย ให้เหลือมุมไว้แบบนี้นะ แล้วก็จะหยิบขึ้นมาค่ะ แผ่นที่2เราถักขึ้นมาแล้วนะ เราถักมาถึงตรงมุม ต่อง่ายๆค่ะ ไม่ยาก นะคะ หรือว่าท่านใดมีวิธีต่อที่ ดีแล้วสวยกว่านี้ก็ใช้ได้นะคะ ทีนี้ ตรงนี้ต้อง พอได้สี่หลักตรงนี้นะคะ ให้โซ่1พอโซ่1แล้วให้หยิบมุมของอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มาจิ้ม ดึงมาลอดห่วงมานะคะ แล้วก็โซ่1แบบนี้ แล้วให้มาถักฝั่งนี้ค่ะ4หลัก 1 2 3 4 พอเราได้4หลักแล้วนะคะ ให้เราหยิบชิ้นนี้นะคะ ชิ้นที่1เนี่ยจิ้มลอดผ่านไปเลย ดึง4มา แล้วก็ดึงอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็ให้ข้ามมาถักฝั่งนี้ พอ1คอลงไป4หลัก 2 3 4แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งด้านหลังนะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ จิ้ม ลอดผ่าน แล้วก็ดึงมาอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วก็มาฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 4 ข้ามไปฝั่งนี้ค่ะ จิ้มแล้วก็ดึง 1 2 3 4มาฝั่งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ดึงลอดผ่านมาแล้วก็ล็อกเอาไว้ทีหนึ่ง แล้วก็จิ้มมุมนะคะ ถักลงไปในมุมนี้ค่ะ4หลัก1 2 3 4โซ่1ค่ะ ทีนี้เราจะจิ้มตรงมุมนี้แล้วนะคะ มุมชนมุมนะ ดึงมา เหมือนเดิมค่ะ ลงซ้ำ 1 2 3 4แล้วถักต่อไปค่ะ ให้ไปจบที่แถวเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเรากันนะคะ 1 2 3 4นะเราก็จิ้มตรงนี้ค่ะ ถึงมุมแล้ว ดึงอีกทีนึง เราตัดใหม่ได้แล้วนะคะ ดึงลอดเลยค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะเก็บ ปลายไหมนะ เก็บปลายไหมมาค่ะ ดึงไปฝั่งนี้ หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งนะ ครั้งที่สองเอาสักสองครั้งนะคะ หรือว่าจะใช้ เข็มสอดก็ได้นะ เอาที่เรา ถนัดเลยนะคะทุกคน แล้วถนัดใครถนัดท่านนะคะ เดี๋ยวเศษไหมเดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวค่อยตัดทิ้งนะคะ เราก็จะได้แผ่นที่หนึ่งและแผ่นที่สองวิธีการต่อดอกจะเป็นแบบนี้นะ รอบตัวเนี่ยเราก็ จะ ใช้ทั้งหมด8ดอกนะคะ หน้าสี่หลังสี่เพราะว่าจะเป็นเสื้อกระดุมหน้า นี่ค่ะ หน้าสี่หลังสี่นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาทำแถวนี้ก่อนนะคะ คือรอบอก แล้วต่อไปก็จะพาต่อช่วงบนหัวไหล่ แบบนี้นะคะ ถักให้ได้8ดอกก่อนนะคะ หรือว่าจะถักให้เท่ากับรอบอกของเด็กนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพาต่อขึ้นไปบนนี้นะ ต่อขึ้นเป็นบ่านะคะ เป็นแขน อันนี้จะทำแขนกุดนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันอีกค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ